แล้วเมนูที่แปลกอ่ะก็คือกระจู๋ทะเลค่ะทุกคนเธอมันยังฟักอยู่เลยอ่ะ
หนึ่งสอง
안녕하세요
안녕하세요
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะเตยกับพาวจะพาทุกคนไปชิมของแปลกที่เกาหลีกันค่ะเดี๋ยวมาดูนะเราก็จะเลือกที่แบบเรารู้สึกว่าแปลกนะแล้วก็อยู่ในโซลแล้วก็คือตามได้ง่ายๆแน่นอนนะคะ
อืม ใช่ค่ะที่แรกนะคะเราจะไปที่เกาะเชจู
เอาดีๆ
ที่เขายกเกาะเชจูมาไว้ที่ฮงแด
คือแล้วเราก็ถึงแล้วนะอยู่ตรงนี้
เออถึงแล้วพอดีเฮ้ยสวยมาก
นี่คือคาเฟ่แซมแซมดาโคซี่นะซึ่งเขาจะเอาแบบผลิตภัณฑ์ที่เป็นของขึ้นชื่อที่เกาะเชจูอะมาทำเป็นเมนูให้เราได้ทานกันที่แน่นอนอันดับหนึ่งคือส้ม
ซัมดาโคซี่ เขาจะมีแจกฟรีนะ
ถูกต้องไป
แล้วก็มาเอาอันนี้แหละ ส้มแจกฟรี
โอเคทุกคนเดี๋ยวเราจะมาให้ดูเมนูกันนะคะ
แจก คือวัตถุดิบหลักคือมาจากส้ม แต่ คืออะไรไม่รู้
เมื่อกี้แอบไปอ่านประวัติมาคือเกาะเชจูเขาจะเด่นเรื่องแบบพวกถ้ำพวกสถานที่ท่องเที่ยวที่แบบแปลกๆด้วยนะคะก็คือไม่ได้แปลกแบบพวกถ้ำพวกสถานที่ท่องเที่ยวแบบธรรมชาติ
อ่า อ่า
และคิดว่าเขาคงจำลองมาไว้ที่นี่เดี๋ยวไปดูกัน
ไป ตามพี่เตยไปเลยนะคะ ไกด์ทัวร์สาว ไหนอะไรอ่ะ โอ้ โอ้ โอ้
ฉันคิดว่าตรงนี้เป็นโซนแบบ
ดื่มปะ
coffee แบบเอา slow bar คิดว่าเป็น slow bar
อ่าใช่ใช่ ใช่มีเครื่องอยู่ เลิศ
เลิศเกิน
เลิศเกิน
ใครจะมาเดทอะแต่ว่าที่นี่ก็เป็นอีก choice หนึ่งที่ดี
ใช่
น่าจะโรแมนติกเวอร์อยู่นะจริงๆเออคนมองไม่เห็น
แล้วก็คนมองไม่เห็น
สิ่งนี้คือการ์ดหรือที่รองแก้ว
อ่ะดิฉันว่าคือนี่อ๋อคาเฟ่ลาเต้นี่ไงว่าอธิบายว่าคืออะไรอ่ะ Google หน่อยของเขาคือ เป็น unique coffee latte with signature blend espresso and strawberry Jeju milk ใช
อ๋อ
่ Jeju milk
ส่วนอันนี้นะคะคือทอฮาลูบังนะคะเป็นสัญลักษณ์ของเกาะเชจูเป็นหินเทพผู้พิทักษ์ที่รักษาความสงบเรียบร้อยในเกาะเชจูนะคะเหมือนเออเขาก็เอาความ
อ่า เป็นเอกลักษณ์อ่ะ
ความ เออ signature ของเกาะเชจูมาทำจริงๆนะคะ
แล้วดูใส่ใจทุกรายละเอียดเลยอ่ะเขามีแบบ
จริงแปลกจริงอันนี้นะคะเป็นเป็นไอศครีมนมแล้วก็เป็นถั่วลิสงเขาบอกว่านมอ่ะก็เป็นวัวอยู่ที่อยู่บนเกาะเชจูแล้วถั่วลิสงเนี่ยก็ถูกปลูกด้วยแบบน้ำที่อยู่บนเกาะเชจูทุกอย่างมันแบบเขามี
อ่ะ
story ทั้งหมด
ใช่ตื่นเต้นเลยอ่ะ
เรารีบกินอันนี้ก่อนมา
ไอติมละลายแล้วเพราะว่าข้างในมันอุ่นจนไอติมละลาย
ไอติมก่อน อ่ะเราชิมอันนี้ก่อนนะไอศครีมนะคะ
พี่เตยลอง
อร่อยมาก อร่อยมากไอศครีมอร่อยมาก คือแต่ไม่เคยกินไอติมนมรวมกับถั่วลิสงเหมือนกัน
อืมอืม
แต่ครั้งเนี้ยพอกินแล้วแล้วแบบ นมมันนัวมากแล้วแบบผสมกับความนัวของถั่วลิสงอ่ะมันยิ่งนัวเข้าไปใหญ่
ถั่วเขาอะมันมีรสชาติแบบเหมือนผ่านการปรุงมาแล้วด้วยมีความเค็มมีอะไรเงี้ยสำหรับนี่นะไม่ได้รู้สึกว่าถั่วลิสงขนาดนั้น
อืม
เหมือนเขาผสมอะไรมาแล้วด้วยอะไรเงี้ยอร่อยเลย ต่อไปค่ะเมนูส้มคุณจริน อันนี้เขาไม่ได้อธิบายอะไรมากแค่บอกว่าคือมีส่วนผสมของส้มที่เป็น signature ของเกาะเชจู
อืม
มันเหมือนมีแบบทำการโรยน้ำเชื่อมอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
อืม
อุ๊ยมันแข็งอ่ะอันนั้น
หรือมันเย็นหรือมันเป็น
ใช่ freeze dry
กรอบเหรอ
มัน feel แบบ crumble อะ
อืม
คือหนึ่งคำมีหลาย texture ทั้งความละมุนของไอศครีม บวกกับ texture ที่เป็นส้ม freeze dry มีความลงตัวระหว่างความหวานมันกับความเปรี้ยวนี่
อ่าเรามีนักรีวิวอยู่ตรงตรงนี้เราสบายเลยอ่ะ
จริง คน
สบายเลย
คนละมูดมาก
ฮะ
เราสบายเลยอ่ะ
กับเมื่อวานของเรา
เมื่อวานมีแค่อร่อย
เออ
อร่อยแค่นั้นอร่อย
เออมาเรามาชิมมันสุดท้ายกันไหม
อืม
เขาก็น่ารักเนาะคือแบบเอาสัญลักษณ์ของเกาะเขาอะมาทำเป็นแบบ
น่ารัก อืม ขนมอ่ะ
เออมันดีอะ
ซึ่งที่เขาบรรยายเขาบอกว่ามันมีวุ้นเกิดความสงสัยนะว่าวุ้นยังไงก่อนอ๋อมัน
เออ มันเป็นวุ้นงา tex texture มันดูเป็นไอ้นี่อยู่นะ
เหมือนขนมมันอะ
มันดูเดาไม่ออกเลยว่ามันจะเป็นยังไงอ่ะ
ใช่
เนี่ย
texture เกือบจะเป็นแบบพวกขนมกล้วยแต่ไม่ได้ลื่นขนาดนั้นมันยังมีความฝืดๆเหมือนมีถั่วถั่วบดอะเออเหมือนถั่วบด
มันเหมือน มันเหมือนมีความกวนอะ
อ่าเหมือนถั่วกวนไหม
กวนถั่วกวนเผือกกวนอะไรเงี้ยแต่แต่เนื้อมันแน่นกว่า
เออเออ
texture มันแน่นหนึบกว่า แต่ครีมข้างล่างเนี่ยก็เป็นครีมนม หอมหอมมันมัน
มันมันเกิดคำถามว่าคืออะไรเอ่ย
อืม
ๆอะอย่างเมื่อกี้ที่กินไปเรารู้จักหมดว่ามันคือไอติมนมนู่นนั่นนี่แต่เนี้ยเราไม่รู้จัก
อืม
แล้วเราก็อยากจะอธิบายให้ฟังว่ามันคืออะไร
อืม อืม
อืมประมวลผลอยู่นาน
อะไรอย่างเงี้ยแต่มันแบบ
ทำความรู้จักกับมันอยู่
เออทำความรู้จักกับมันอยู่ว่ามันจะเทียบเคียงกับอะไรได้ดีอะไรอย่างเงี้ย
อืม
อืม
ต้องลองนะคะสำหรับที่นี่นะก็คือ
อ่ะ
ซัม
ซัมดา
ซัมซัมดาโคซี่
ซัมดาโคซี่นะคะย่านฮงแดค่ะ
ที่ที่สองค่ะก็อันนี้คุณเตยพามาเธอจะพาฉันไปกินอะไรวันเนี้ย
วันนี้นะคะเราเลือกเมนูแปลกมาแล้วนะเอาต้องบอกก่อนว่าเราอยู่ที่ตลาดปลานอยังจินนะเป็น
นอยังจิน
ใช่เป็นตลาดปลาที่ใหญ่มากๆของที่โซลนะแล้วเมนูที่แปลกอ่ะก็คือ
อืม เอ๊ะ
กระจูทะเลค่ะทุกคนเราไปตามหาเมนูกระจูทะเลกินกันนะคะ
แล้ว
ดูสิว่า
มันคืออะไรอ่ะ
ก็เดี๋ยวต้องไปดูไงว่ามันคืออะไร
จริงเหรอเธอเคยกินแล้วเหรอ
ใช่ ฉันเคยกินเพราะตอนนั้นมากับพี่ปั๊บเมื่อประมาณสามปีสามสี่ปีที่แล้วแล้วก็แบบมีรุ่นพี่อะพาพามาแล้วก็ตอนแรกอะจะกินแค่หมึกดึบ
เออ อ่า
เออ
หมึกดิบก็คงแปลกแล้วสำหรับคุณเตย
ใช่แล้วฉันโดนหลอก
เหรอ
เออตอนที่เตยไปกินอ่ะเตยไม่ได้กินอยู่ตรงเนี้ยเตยไปกิน
อ่า
อีกฝั่งหนึ่งที่มันน่าจะเป็น feel แบบ original จริงๆอ่ะที่เป็นตลาดเก่าอันนี้มันเหมือนเป็นตึกที่เพิ่งสร้างใหม่เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาเดินสุ่มหาร้านกันดีกว่าเพราะที่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าต้องเป็นร้านไหน
อ๋อ อ่าโอเคงั้นต้องสุ่มละ
ได้
ตอนนี้เราจะไปไหน
ก็คือ เออพนักงานบอกให้ตามไปเลย ตามไปไหนก็ไม่รู้ค่ะ
เขาบอกว่าให้ตามเขามาเขาจะพาไปอีกที่หนึ่งเพราะว่าตรงเนี้ยอาจจะรอนาน เขาบอก
อ๋อ
follow me follow me canteen canteen ก็ไม่รู้ว่าโรงอาหารตรงไหนเหมือนกัน canteen
แคนทีนว่ะ
ไปไปไป
ช่วยกันกินนะคะ นี่คือทั้งหมดที่เราสั่งเดี๋ยวก่อนแล้วคือเอาจริงๆมันคืออะไรเหรอ
จริงๆแล้วมัน
เขาคืออะไร
นี่คิดว่ามันมันอยู่ในจำพวกไม่ปลิงก็หอยชนิดหนึ่งชนิดใด คิดว่า
ได้อยากให้พี่แทนมาเทปนี้ควรเป็นพี่แทน พี่แทนกับเตยนะไม่ใช่ฉัน
พี่แทนชอบกินของแปลกเหรอ
โอ้โหกินทุกอย่างค่ะ
เธอมันยัง ฟักอยู่เลยอะ
หนึ่งสอง
มันกรึบกรึบดุยดุยลื่นลื่น
เหมือนปลาหมึกไม่ได้อร่อยอ่ะ ไม่ต้องกินก็ได้ <laughs> ไม่ต้องสรรหากินก็ได้นะมันก็
ก็กินของแปลกไงวันนี้ก็มากินของแปลกไง
อยากให้ทีมงานได้ลองชิม
มาค่ะ
คุณไปคุณไปเอล
มันกรึบๆอ่ะแต่เหมือนมันยังสู้
สู้อยู่มันยังสู้อยู่
มันสู้กับฟันอ่ะ
มันสู้ฟันอยู่
มัน มันม้วนๆอ่ะ
ยังนะ
ไม่มีกลิ่นคาวไม่มีกลิ่นอะไรที่แบบ
เออ
ไม่ได้อะไรเงี้ย
เออ
แต่ว่าโอเค
เป็นไง
มันเหมือนหนังหมูอ่ะ
ก็วันนี้เรา คอนเทนต์อะไรของแปลก
ของแปลกโอเคแปลกแล้ว
แปลกยังแปลก เอางี้ก่อนคือเมื่อกี้ เขาเรียกหอยสับปะรด คิดว่าน่าจะเป็นสิ่งนี้
คือมันมีความมันมีหลายอันอ่ะมีความใส อะไรเงี้ยมันดูหยุยหยุยอ่ะ
เจลลี่
จะลอง
รีวิวด้วยเดี๋ยวเพื่อนจะไปกินตาม
ทั่วไป
จริงเหรอ ฉันเธอว่าฉันกินได้ปะ
ก็มันจะคายออกก็คายได้นะมันขมนิดนึง คายดีกว่า
ไปดีกว่า
จริงเหรอ
เครียดอ่ะ ไม่หรอกแล้วก็แค่ได้คอนเทนต์ เตรียม เคี้ยวก่อนลองเคี้ยวอ้าวเลยเหรอ
มันกัดเข้าไปแล้วมันชุบชุบเลยอ่ะมันแบบจุยส์มากๆมันเป็นน้ำแบบ ชุบชุบอ่ะแล้วกลิ่นทะเลมันเยอะมากอ่ะกลิ่นไม่ใช่กลิ่นคาวนะแต่เป็นกลิ่นทะเลกลิ่นเค็มเหมือนตักน้ำทะเลเข้าปากอ่ะ
หรอ
แต่เคี้ยวไปแล้วมันแบบชุบชุบอ่ะ
มาถึงที่สุดท้ายของคลิปนี้นะคะก็คือ Area ศูนย์เก้าสอง นะคะที่นี่เนี่ยขนมไม่ได้แปลกแต่ที่แปลกคือ location
ใช่
ที่ search มาคือเหมือนเอาไซต์ก่อสร้างมาทำเป็นคาเฟ่แล้วเหมือนเขาจะเปิดแค่เก้าสิบสองวัน
ถูกต้อง
นับจากกุมภาพันธ์ด้วยนะเพราะว่าเข้าไปดูใน ไอ จี นะคะเขา นับเขาดาวตลอดเลยว่าตอนนี้วันที่เท่าไหร่แล้วเราจะเข้ากันไปเลยดีกว่ามาค่ะพี่เตย นี่คือข้างในนะคะก็ดูเป็น ไซต์ก่อสร้างจริงดูเป็นแบบยังไม่เสร็จแต่ว่าไม่ได้มีฝุ่นมีอะไรนะคือห้องเนี้ยเป็นห้องที่ให้เราสามารถ paint
เพ้นผนังได้เขามีสีเขามีสีเอาไว้ให้เราเอางี้ดีกว่าเราอาจจะพูดเสียงดังไม่ค่อยได้นะคะเพราะว่ามันเป็นในส่วนของคาเฟ่แต่เดี๋ยวเราจะพาไปดูนะคะว่ามันมีอะไรบ้างเนาะ
paint กำแพง
โอเคไปดูกันเลยดีกว่า
ก็คือข้างหน้าดูไม่ออกเลยว่าข้างในจะเป็นอะไร
เออ
เออเข้ามาก็เออ
ไม่คิดว่าจะแบบนี้
จะอย่างนี้ซึ่งก็ดูดีมากเลยนะคนที่มาก็ดูดีดูน่ารักนะคะ
ตอนนี้เราได้เค้กมาแล้วนะคะอยู่ตรงหน้าเรานี่เอง
อ่าคือแล้วก็อันเนี้ยเขาเรียกอะไรถาดเสิร์ฟอะเหมือนเป็นแบบสมุด
หน้าปกสมุด
เริ่มก่อสร้างเหรอ
เออไม่รู้
น่าจะเกี่ยวกับเรื่องก่อสร้างปะ
อ่าอ่าไม่รู้
ข้างล่างอะข้างเป็นถาดแล้วเขาก็แปะสมุดมาอย่างงี้
เออ
เหมือนปกเดาเองน่าจะเป็นแบบปกก่อสร้างเดาเอา
โอ้เจ๋งมากนะ
เออ
ชิมกันค่ะเดี๋ยวไปนี่
อ่ะจัน
จาน ก็
เข้มๆนะ
เออเป็นลาเต้แบบเข้ม
เข้มเข้มกว่าปกติเค้กอันนี้ที่เราสั่งเป็นเค้ก butter นะคะ
ทั้งหมดนี้เท่าไหร่หนึ่งหมื่นเท่าไหร่หกพัน
หก หนึ่งหมื่นหกพันวอน
เออหนึ่งหมื่นหกพันวอน
อร่อยนะเหมือนมันว่าคุกกี้
หนึบหนึบติดฟัน อร่อยโอเคนี่เรื่องราวมันคืออย่างนี้
อร่อย
คือ
อันนี้สามารถทำให้เราอิ่มได้ ดูฉีกกฎคาเฟ่เกาหลีเหมือนกันนะ
ใช่เป็นคาเฟ่ธีมก่อสร้างที่เขาทำถึงอะ
เออ
อะไรใดๆคือเขาก็แบบมันก็เปื่อยๆแล้วก็ให้เห็นถึงแบบโครงสร้างที่มันยังไม่เสร็จจริงๆแล้วก็มีห้องให้เราแบบระบายสีเล่นซึ่งจะรู้สึกว่าเออมันก็เป็นอีกความสนุกหนึ่งนะคะก็ถือว่าเป็นคาเฟ่ที่แบบแปลกใหม่แล้วก็สร้างสรรค์เหมือนกัน
อืม ใช่ ซึ่งขนมก็อร่อย
อืมอร่อยนะ
คือขนมอร่อย เพราะตอนแรกหน้าตามัน plain มากค่ะ
ใช่
แต่ว่าเอออร่อย จบแล้วนะคะกับ สาม ร้านของแปลกและร้านแปลก เออ แล้วเพิ่มเพิ่มคอนเทนต์เข้าไปร้านแปลกอีกหนึ่ง
ใช่ เตยว่าสามร้านเนี้ยเที่ยวครึ่งวันก็ได้นะแบบเร็วๆนะคะแต่เนี่ยพอดีเรามาวันอาทิตย์แล้วคนค่อนข้างเยอะเราก็เลยต้องแบบต่อคิวรอคิวอะไรเงี้ยแต่เตยว่าสามที่เนี้ยแบบถ้าตามมาเตยว่าไม่น่าจะผิดหวังนะคะแต่ก็ต้องลุ้นกันหน่อยว่าโหลดโหลดโหลด
อืม อืม เออ
ได้ได้
ลุ้นกันหน่อยว่าจะโดนชนเมื่อไหร่
เอออะแต่ก็ต้องลุ้นกันหน่อยว่าคาเฟ่ข้างหลังอะจะมาทันไหมเพราะว่าเขาเปิดแค่เก้าสิบสองวันก็ไม่รู้ว่าเทปนี้จะออกเมื่อไหร่นะแต่เตยเชื่อว่าที่เกาหลีเนี่ยเขาแบบมันมีคาเฟ่ใหม่ๆเกิดขึ้นเยอะมากแล้วมันเป็นคาเฟ่ธีมแปลกๆให้ทุกคนได้ลองมาพิสูจน์กันแล้วกันนะ
ใช่ ใช่ อ่ะ โอเคค่ะ ก็วันนี้จบละคลิปนี้
จบแล้ว บ๊ายบาย
โอเคนะคะ บายค่ะ